ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขา ไปบนยอดดอย 360 องศา
เหรอ
ไปพวกเราไปกัน
ไปรถคันนี้
ไปรถคันนี้ค่ะป้ายแดงนะคะ
ไปเลย
แดงนะคะ
ป้ายแดงไปขึ้น
แล้วก็หวยงวดหน้านะคะ86ค่ะ อันนี้ไม่ได้
จบไป
จบ
กิโลยังครับ
ไม่ซื้อแล้วเนาะ
แล้วนะจ้า
กิโลแล้วก็เดิน1 กิโล
นี่เรามาคุ้มมากเลยนะ
ว่าไปอยู่อเมริกาดูร้าน
ไปยังของเราnhiều lớn bị trong rồi đó.
แม่จะไปเที่ยวเหรอ ก็แค่พูดบอกว่าจะไปเที่ยวก็แค่นี้ก็จบไม่ต้องมาพูดว่าจะไป
这好吃，
反正只要
<laughs>
จะไม่ตัว
เอาไหนแล้วอยู่หน่วยไฟใช่
哎呀，对。
อาจารย์หอลูก โจถึงยาสตาเขาเหรอ มาแน่
哎呀，对，这好吃没？哦，还有刚下个是老上打，
刚
好上打。
ไม่มาแล้วไปแล้ว
上打没还就那刚从有个贼贼好，
แต่ก็
นี่ไม่ช่างไม่เผาหัวนะเนี่ยหัวมานี่
โอ้เนี่ยนี่ต้นซากุระเนี่ยใหญ่ใหญ่ที่เป่งเลยเนี่ย
โอ้ซากุระย่าง
เนี่ยต้นซากุระ
ไม่ดอกแล้วมันไปเนี่ยก็จะว่านี่ต้องเจงอ่ะนี่เจงแล้วก็
这个屁股一手出来了，
กิโลเนี่ย
我个都不好了。
อ๋อลานกางเต็นท์ที่นี่ก็มีอ่ะทำไมเมื่อวานไม่มากางตรงเนี้ย
我他妈到处都只出到路。
เอาไหม
ถึงแล้ว
สักที
360
300องศา
อันนี้หน้าตาคนขับรถนะคะ อายุ 16ไปได้นะคะ ขับรถเนี่ยซิ่งมาก
นี่โชเฟอร์
โชเฟอร์
อ๋อจีแล้วจ้องนอนรถไปเนาะ ไอ้น้องเนี่ยยามองแล้วจะ
บอกแล้วว่ารถไหนขาว มาเหมือนกันเลย
我们用的哎没我
ก็อยู่ตัวละถ้าคือก็ซื้อปัญญาเนาะแต่
ông phải nó để xuống bên này
ก็อยู่ตัวเด็กก็ตัวญาเนาะมา
một nó ra
นี่นะ
nó ra ใจใน靠民族啊，被只问了专家个你说被多哎，包这个多还没不让得专家到听个大号的，那叫做被只问了到么像这些不能给我们听个被人家了。啊，我人家人家都在不要路上当照顾当个看到的，啊都还之后的人家这个让我管哈，老家啊，只能如那个要喏，要的还有那个你还有呢，个人不难的，自己可以自个老人家这种了，
อ่า
ขึ้นเขาอีกประมาณ 1 กิโลเมตร
ไปไหนไปไหน
ไปบนภูเขา 360 องศา
โอเค
บ๊ายบายภูเขา
อะไร2,000อ๋อ
ภูเขาอะไรอ่ะ
ฝ่าฝืนไปรับ2,000ไปรับ ข้ามจักรยาน
ว่าไอ้ป้อมที่เราขึ้นใจจบไป
แล้วก็ถ่ายเช่เหรอ
ไปจ้องไปใจอะไรเนี่ยป้อจะพูดใจป้อจ่องไปจ้องน้อยเหรอ ป้อจับผู้เป็นยังไงมา
cái lúc khơi lỏng hả?
ป้อบอกว่าไอ้แข็งเหรอนี่อย่ารอไปป้อเหรอ หมดปลุกป้อใจเช่นที่ไหนเล่น
ชาระดับน้ำทะเลชาหรือยัง
这也山宝个还好呢。
不少。
เดิน1 กิโลค่ะ ไปไม่ไหว อันนี้เพิ่งจะได้200 เมตรเองค่ะ สู้ตายค่ะ
สู้ตายอยู่
สู้ตาย
เสือกระป๋องเนาะเหรอ เสือก็หนัง
สู้ตาย
ตายแล้ว
ชูสามนิ้ว
ออกไป
ลงก็รุ่นหนึ่งโท ถ้ามีอยู่แต่ย่อหางร้องเลยน้อยเลยมาหอ
哎，你要喏哎，连被捧了被成
อะไรเนี่ย
จ้องเตะ
ผลไม้ป่า
ผลไม้ป่า
โอ้อร่อย
อุ้ย
เขาบอก
โอ้
ไม่มาแม่โถไม่ได้กิน
ลงเลยจ้า
ลงก็
ลงก็
ลงก็ยีตาเลยยีตา
มองก็ตาหลอดตังเลย
เออ เอ้กูเนี่ย ยังไม่ชอบเลยตัวเพชรนังชอได้ตัว นังชอพระอาจารย์แต่กูน่าน่ากูตัวจะเป็นตัวเตะ กูเห็น แล้วที่ตัวเด็กนังชอน่าตัวเก่งๆกันเลย ถ้าอยากจะตัวโคตรช่างกันตัวคือเลย นั่นตัวจะ好没娘คือ เกี่ยวไม่ปังเลยได้เกี่ยวไม่ปังเลย
ฮะ ไม่เหมือนที่เทียมเหมือนซานเลยวะ เหมือนเทียมเหมือนซานไหม
โอ้ยถ้าเทียมนั้นถ้าอยู่ประเทศจีนนะเพราะทางสะพานนี้ไปที่นู้นน่ะเหมืองเลยเหมืองสะพานแก้ว เมืองจีนเลยเหมืองเทียมเหมือนซานเลยแต่ว่า ถ้าเนี่ยเอาเปรียบเทียบเทียมเหมือนซานเหรอ1 ใน 100
ขึ้นไปอีกเอา โย ยังไม่ถึงจุดสุดยอดเด้อ เฮ้ยเป็นไง เฮ้ย เป็นไงเป็นไง เอาเลย
น่ากลัว โอ้ยฉันคนแรกที่มาถึงนะ เหนื่อยมากเลย
ผู้พิชิตดอยแม่โถ
โอ้เดี๋ยว
ผู้พิชิตดอยแม่โถครับดอยแม่โถเชียงใหม่
มานี่ตัวในลูกชอ ตัวจุนจะข้างเลย
โอ้ จุดตัวกันไหนตกเลยซะ
ในตอนนั้นมาแล้ว
โอ้ย นี่จุด สุดยอด โอ้โหน้ำปนจงโหกันดู โอ้สวยมาก
ก็จะถึงชาขนาดก่อนแล้วอย่ามาแล้วก็แทงก็ของเสื้อจุ่มของฉันเลยมาเพราะว่าอยู่หรือไม่อยู่ก็จุ่มไทยละ
ซ้อเองนะเราจะเอาจะช่วยเขานะ
เนี่ยช่วย
โอ้
เดี๋ยวพวกอยากพูดใช่ตอง
โอ้ยยังก็คือ คุ้มคุ้มคุ้ม คุ้มมากๆเลย
ประเทศไทยเหรอพี่ชิดอยู่สูงสุดของประเทศไทยเหรอหาหนูมา จะต้องแต่งต่อมาหา
啊，开开，人到喽，开开开开，人到中了，
云到喽！
人到了，到了。
哇，上那种个干啥？
到了。
到了，中个唱不了个字。สวยจริงคุ้งนะที่那么我还得用这不这东费用这那擦了，
1,700เมตร
หาคนนั้นรู้เลยน้ำจะลงกัน
ได้น้ำทะเล แต่เปลี่ยนสร้างตีอู
ไอ้ยอดเลยไม่รู้จักคุณจ้าจังยอดเลย
โอ้ยป้องจีน่อยจีฮะจ้ะ
โอ้ยยังจะตีน้อยเนาะ
ตีน้อยจียอ
giờ anh để cứ lúc trong anh để cứ lúc trong à cho anh để lụt cho
ไอ้ลูกจานน้อยจานนั่นเจอ
giờ
จะติ้งตาอุโลเลย
พ่อแม่นายนั่นมา
这什么干？
ยัง
哦
ยังก็ตามมันก็จู
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
自超你中中行个路你nó mong nó để cảm thấy nó chịu hú đi
ไอ้ยะ
不知道，有啥个太的，对你太那么
โอ้โหนี่ภูชีฟ้าอย่างกับภูชีฟ้าเลยอยู่บนนี้เนี่ยโอ้ข้างอู
1,700 เมตร
ได้เขาจะถ่ายรูปนี้
ซาเฮยู
360 องศา
哎呦，大家啥个？当了别做别忙弄啥哈，做出了哈，弄那么难溜溜，做桃做桃嘞。
哎，路中地古原来就不去，不去查路中地。
ไปผมไปมองเพื่อถ่ายรูปหรอ
这俺个多多多多，这到嘞，你们有路帮他等着给，我了呢，我靠呢，我干，我
包可能呢。
你跑
我们几个
你多多你多多这钱钱这大。
ไปยอ บนสวรรค์แล้วเนี่ย
giờจะเป็นหลอดที่คือเจ้าพวกหมกนั่นเลยฉัน
ต่ออยู่ฮะลูถ่ายกูจะไง แกก็เจอกันจะถ่ายรูปไปแกกูจะกี้ตัวถ่ายนะ ถ่ายจะถ่าย
มา
จะแน่หนีจะแน่
มันจะเป็นต้องถ่ายให้ มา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 
nó thì trang của tớ trang tiền cho tiền ngôn trang hăng
ถ่ายฮะ ถ่ายผู้ช่วย นี่เหรอโอเคไหม
สีทอเลยลมเข้าซะหัวมาน่ะตายล้างลมหาหัว
เฮ้ย หารงเลยหารงแอะ หรอ
哎，中莫考用纸有纸纸。
หรอ
จอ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 ขึ้นสุสานขึ้น ขึ้น
ขึ้นเหรออันนี้ใหญ่กว่า
โอ้
ไอ้สุกล่าง
กว่าจะได้กิน
กว่าจะได้กิน
มา
กว่าจะได้กินขึ้นบนหลังคาโอ้โหแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ใจอย่ามีมิเก่า
อายุน้อย
เอามีเอามี
สุดยอดแต่เอา
โอ้มีไม่ต้องมีไม่ต้องมีไม่ต้องตาไม่จุงจ้า
ตุ๊ดจ้าไปจะ
โอ้อันตรายไม่เอามีมันจะหลุด
นี่ดีกว่านี่
อันนี้สุดยอด
เอา
เอารับมารับมา
โอ้ยก้อน
เปรี้ยวแต่ละ
โอ้ยก้อนจื
นี่nhau chế của lấy từ từ cái làng lại ha.
ป้อง
อร่อย ลุงแล้ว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 
เราเจ้าก็ละมา
ก็แบบป้อง
ว่าหลัวเนี่ย
พอละพอละ
เจ้าพอละพอละเมียมึงไม่ท้องไม่ท้องพอ ก็คือมึงไม่ทำกับบ้าน
ก็เหมือนตองก็จะลอกเขาหรือมอเลย เออ ว้าวว้าว
เจ้าพอแล้วพอแล้วเจ้าลูก
โอ้
เออไปต่อ
สบายสบาย
พอ
โอ้
สบายขนาดไหนวะ เจ้าสเซ็กเลยกันนะ
เอาไหนก็ถือแล้วนี่ดก
คณะกินกัน
ศึกษา ลูกอ่ะกาแฟเป็นโอ้ปะหูแล้วเลยลูก
จ้าเอามาเลยเราก็ตัว
ปะหู ทำเป็นของขลังเลย
เจ้า
หายากหายาก พวก
เดี๋ยวก่อนเรากูจ้างเขาตุกหัว
พวกเสน่ห์ของขลัง ว่าเสน่ห์
อะไรอ่ะ
ว่าเสน่ห์
บ้านเสน่ห์
ของขลัง
เฮ้ยเขาไล่ป้อนป้อน ก็ขวบแล้วข้างหลัง
可是这个什么路逃了一排。
ก้มหน้าก้มตากดอย่างเดียว
มาเช็คอินก็พอละ
อืม
ถึงละ
ไหนลองโปรโมทสักหน่อยสิที่นี่ที่ไหน
ที่นี่สวนสน มาถึงแล้ว แค่เนี้ย เนี่ยเขาต้องมาถ่ายเวดดิ้งนี่สวยเนาะ อะไรอย่าง คิดว่าไปแกะเม็ดเล็ดอะไรอย่าง
มุมไหนสวยอ่ะ
ว่าไงสาว
สาว
ๆเป็นไงบ้าง
ไม่มีแรงแล้ว
มีแรงแล้ว
ไม่สวยด้วย
ยายยายยายเมนทองมองสอว่าจูลีกอ กู包上了哦，爹个爹，年路กูตื้อชีกะเคียลังคือซื้อหอกอลูเชียตื้อกว่าที ญาณจะกูทาลีอวดาจี ลก็ชอตคา โยโยโยเมลังนู ก็ชิซอดาดา ยอชิลูอวดยานทอเลยทาฮอคีคีก็นา อีชิปอกาลากูอีชามูจอเปจนดาใช่มาก็อวดตามัวดุนเยีย เรากูเสลชา ตือเนียลูเลาพังจางยอใจดาจี เคียตัวกูล้วนสีเฮียจีลีเจ้าก็มอ ซอแค่วันนางยอเป่าโนโน ซื้อจีเป่าตะกี้กูหาเจ้าเลยจีเจกับเป้าคูสีตาเทียนอ。